เชิญด้านนี้เลยนะครับใครที่ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ ลมแรงหน่อยนะฮะ ลมพัดมาจากหาดนาราทัศน์ อ่าวมะนาว
มาไกลอย่างนี้เลยเหรอคะ
I need it so, no time to spare. I never let it go.
อะไรก็ได้ค่ะอย่ามาอย่าเอาไฟมาทางนี้ค่ะเดี๋ยวดิซิลิโคนดิฉันละลาย
ขอเสียงปรบมือนะฮะ
Been here, waiting in the dark. Some call this hell. A story far too sad to say. No tear to tell. I've been alone for too long to be by myself. If I can keep you here with me, I will live somehow.
ขอเสียงปรบมือเลยครับ พร้อมกับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปฮะ
พี่อนัทคะ เอาเอาแก้วกินหวากกันไหม
อะไรนะ
แกผลิตแก้วได้เยอะเลยเอาแก้วกินหวากกันเลย เอขอบคุณค่ะ ดิฉันนึกว่าดิฉันอยู่เกาหลีค่ะ นั่นนะหิมะตกด้วย ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเออ อะไรคะ ข่าวหน้าหนึ่งดิฉันเหรอคะ ใช่เลยค่ะ ปรบมือค่ะ ข้างหน้าบอกทำได้อย่างไร ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ที่แต่งหน้ามาไม่ได้ใช้นะคะ พี่เราเราไปจับพี่คนนั้นกันดีกว่าค่ะ คือเงินออกมาจากจักรแล เราไม่ต้องทำงานเรารวยแล้วงั้นน่ะ
จับไปเก็บไว้ในตู้นะฮะ
ใช่
เมื่อไหร่ที่ขัดสนก็ออกมาใช้
คนอะไรเงินออกมาจากจักรแล อะเด้งเงินออกมาจากจักรแลพี่ไหนลองไปดมให้หนูหน่อยค่ะว่ามีกลิ่นหรือเปล่า
เห็นไหม เด็กคนนี้เงินเยอะเนี่ย ไหนคุณพ่อคุณแม่คุณ
มุกมิกแม่มาใช่ไหม
คุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนฮะ คุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนฮะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่มาเนี่ยผมขออนุญาตพาน้องกลับบ้านนะ เอาไปเก็บไว้ในตู้ขัดสนเมื่อไหร่ก็เอามาใช้นะฮะ เออเหรียญเยอะเหรียญเยอะดี ค่าตัวไม่ต้องแล้วนะฮะวันนี้ได้เยอะเลย
ได้หลายเหรียญเลยค่ะ
<laughs> อ่ะกระดาษทิชชู่นะฮะ ซับหน้า
รบกวนซับน้ำตาให้พิธีกรชายดิฉันหน่อยค่ะ
ทำไมฮะ
อะไรนะคะ
ทำไมฮะ
ช่วงนี้กินแต่มาม่า
Waiting in the dark, starting cold as hell. A story
อ่า
เออพี่เก็บกระดาษทิชชู่เมื่อกี้ที่มันหล่นลงไปหน่อยค่ะพอขยำขยำแล้วมันออกเป็นแบงค์ร้อย ขอแบบเสกออกมาแล้วครั้งเดียวหนูรวยเลยมีไหมคะ อันนี้ขอไม่อยู่ใกล้แล้วกันค่ะซิลิโคนละลาย
นี่คนละลายฮะ
อย่ามานะคะ เด็กๆห้ามลอกเลียนแบบนะคะเอาไปแย่ไข่มดแดงแบบนี้ไม่ได้นะลูก
เด็กๆห้ามกลับไปเล่นโดยลำพังนะครับจะเล่นก็ชวนพ่อพ่อแม่เล่นด้วยก็ได้นะฮะ
เอางี้ให้พ่อกับแม่เป่ายิงฉุบกันก่อน
มันอันตรายนะครับมันอันตรายนะฮะอย่าลอกเลียนแบบนะครับอ๋อสุดยอดขอเสียงปรบมือหน่อยแล้วนะฮะ ทำเป็นยิ้มแบบนั้นแหละแต่จริงๆโอ้ยคนร้อนเลย
แสดงว่านราธิวาสไม่ต้องมีดับเพลิงแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ต้องมีละ
เอาพี่เขาไปคนเดียวก็ได้แล้ว
พี่ครับพี่ครับเมื่อกี้ใส่ในปากใช่ไหมลองแยงเข้ารูหูได้ไหม <laughs> รูหูพิธีกรหญิงเนาะ
อุ้ยไม่ได้บอกว่าแล้วดิฉันอยู่ข้างไฟไม่ได้
<laughs>
ละลายหมดค่ะ เด็กๆอันนี้ไม่ใช่ตอนอนุบาลสองนะคะดัมเมเยอร์ปาตออะไรนี่ไม่ใช่นะลูกไปจุดไฟแล้วเล่นในที่บ้านนี่ไม่ใช่
ขอเป็นรูจมูกบ้างก็ได้พี่ อ่ารูจมูก สุดยอดเลยฮะน้องๆอย่ากลับไปเล่นโดยลำพังนะฮะคุณพ่อคุณแม่เตือนน้องๆด้วยกลัวน้องๆกลับไปเล่นโดยลำพังอันตรายมากๆเลยทีเดียว
น้องๆห้ามเล่นนะคะถ้าจะเล่นให้ให้คุณพ่อคุณแม่เป่ายิงฉุบกันก่อนว่าใครจะตายก่อนค่ะ
เออเออ สุดยอดสุดยอด โอ้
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 ย
โอ้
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 ย
ยอดแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว ไหนดู
พี่คะขอดูลิ้นหน่อยค่ะ
ไหนดู ขอดูลิ้นหน่อย
ลิ้นยังใช้การได้ไหมคะ
ลิ้นไหม ลิ้นแข็งใช้งานไม่ได้เมียเลิกแล้วแน่เลยนะเออลิ้นใช้งานไม่ได้เนี่ยกลับบ้านไปเมียเลิกแน่
เอาพี่ใช้ลิ้นเหรอคะปกติ
อันนี้คืออะไรครับกระบอกแก้วน้ำ นะฮะ น้องมายืนอ้าปากตรงนี้เลย
ไม่เอาค่ะดิฉันมีนมแล้ว
โอ้ยเฮ้ย
เอ้ ย
กะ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 เป็นไงบ้างครับผมเป็นผู้
เรียกรถพยาบาลให้ก้าหน่อยค่ะ
กะ กะกะแบบว่ากระโดดไม่เกรงใจฮียาบเลย กระโดดพุ่งไกลมากเลยกะสุดยอดนะฮะ
ขอหนึ่งท่านค่ะ
ขอผู้กล้าหนึ่งท่านไหนๆก็กระโดดซะขนาดนั้นแล้วกะมาเหอะ กะกระโดดแบบว่าไม่เกรงใจผ้าถุงกับฮียาบเลยนะฮะ มาเลยครับมาเลยฮะขอผู้กล้าอ่าขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว อ่าเด็กคนนี้คนนี้หล่อคนนี้หล่อหล่อที่สุดแล้วในจังหวัดนราธิวาสเด็กคนนี้นะฮะ นี่ อ่ะก้มก้ม อ่ะปรบมือหน่อยเร็วปรบมือหน่อยเร็ว น้องมากับใครครับคุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนฮะมาด้วยหรือเปล่า มาด้วยไหม อ่า เดี๋ยวเราจะมาทานข้าวกัน
งั้นปูเสือเลยค่ะ
สังเกตหน้าน้อง พี่กำลังจะทำอะไรพี่ อ่ะโยนมาโยนมาโยนไปฝั่งนู้นก็ได้โยนไปฝั่งนู้นก็ได้ให้โดนดั้งเลย
โยนมาเลยค่ะ อย่าค่ะเดี๋ยวโดนดั้งค่ะเดี๋ยวโดนดั้ง อย่าโยนฝั่งนี้ค่ะเดี๋ยวโดนดั้งค่ะ
So quickly in the road. I needed soon, no time to spare. I never let it go.
เออ ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
ใครไม่เคยเห็นนะคะที่นักวิทยาศาสตร์นะคะนาซาอะไรบอกไว้นี่ค่ะจานบิน
นาซาไหนฮะ
จานนะ
นาซายะลา
องค์การนาซา
เอาเหรอ
นี่คือจานบินนะคะ
นึกว่านาซายะลา
ไม่ใช่ค่ะ
Waiting in the dark, some call
ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
a story.
น้องกำลังถามอยู่ในใจว่าพี่จะให้ผมมาช่วยถือให้ใช่ไหม <laughs>
Empty hotel.
ทำไมพี่ไม่ใช้ให้พิธีกรหญิงช่วยถือให้
ดิฉัน ดิฉันนั่งเฉยๆดีกว่าค่ะ
<laughs>
เปล่าไม่ใช่อะไรดิฉันกลัวบาดหน้า
อ่ามาละมาละ อ่าทำตามครับทำตามฮะ อ่า
ถ้าน้องทำได้พี่ผู้ชายเราตกงานนะคะ
อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยค่อยไปเข้าไปเออเออเออเอาอีกอ่ะเออเอาอีกเอาอีกเอาอีกอ่ะตกงานแน่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเออไปเรื่อยๆเออตกทั้งคู่แหละ <laughs> ผมอยากลองเล่นดูบ้าง
คุณอย่ามาแย่งอาชีพเขา
อ่า
ถ้าพิธีกรชายดิฉันเล่นได้ทุกคนตกงานนะคะ
ผมจะเลิกไปทำอาชีพพิธีกรเลย เออ อ่ะ
ถุงเท้ามันไม่เหมือนกันกับเวลา
ลองดู
ทำแผ่นโรตีนะคะ
ลองดู ลองดู ลองดูเออเออเออ
เออตกงาน
เกือบโดนดั้งเลย เกือบดั้งหักเลยเมื่อกี้ มันต้องใช้เวลา มันต้องฝึกฝน ใช่ไหมฮะ น้องน้องน้องมีไม้ด้วยใช่ไหม ไปตีเลย ไปตีเลย
ดิฉันนั่ง
ผู้หญิงคนนี้ยิ่งกว่างูพิษฮะ ไปตีเลย
ทำไมถึงพิธีกรหญิงโดนกลั่นแกล้ง
เออ
ถือเนี่ยถือแข็งๆลูกเออ
อ่าไปแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว เออ เออสำเร็จ
คาบไว้ลูกคาบไว้เออ ป๊อปเปอร์
ขอเสียงปรบมือแล้วสุดยอดสุดยอดแล้วก็พี่ไปหลบอยู่หลังเวทีก่อน <laughs> ผมจะบอกว่าน้องทำเองได้สำเร็จนะฮะเออ อ่าพี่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 ทำผมเหนื่อยนะเนี่ย อ่า อย่าให้ผมต้องก้มนั่งบ่อยๆนะกระดูกไม่ค่อยดีกางเกงจะร่วง <laughs> สุดยอดเลยครับน้องโอ้โหนิ่งมากเลยอ่ะ นิ่งมากเลย โอ้เจ๋งเจ๋ง เอ๊ ขอเสียงปรบมือได้แล้ว
เอาของรางวัลไปเอาของรางวัลไป
อ่าของรางวัลของรางวัล
อยากได้อะไรคะอยากได้พิธีกรหญิงหรือว่าอยากได้ของรางวัลคะ
อ่าน้องอยู่ไหนตุ๊กตา อ่านู่นนู่นนู่นของ ให้ไปเลยนะฮะ
เห็นหมีไหมลูก
เห็นหมีดำไหมลูก หมีดำพิธีกรหญิงให้นะหมีดำน่ะ
หมีสิ
เออนะฮะ อ่ะเข้าสู่ชุดสุดท้ายนะฮะ ของโชว์ในรอบนี้วันนี้เราจะโชว์กี่กี่รอบฮะสิบแปดรอบใช่ไหมโอเคเราจะอยู่กับคุณถึงตีสอง
นั่นดินั่นดิฉัน
อ่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะจบการแสดงชุดนี้ไปเรามีของรางวัลมาแจกนะฮะมาลุ้นกันว่าใครจะได้ของรางวัลกลับไปบ้าง จุดเทียนแล้วนะฮะตอนนี้ อ่ะรอรอรอ music เดี๋ยว music อ้อมจะร้องเพลงนะเดี๋ยว
ในว่าสิบ่ทิม